สวัสดีค่ะ พบกับสู้ชิงจิตสุภาชิน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครูฉันเป็นยูทูบเบอร์รายการที่จะเฟ้นหาครูจากทั้ง 4 ภาคทั่วประเทศไทยนะคะ เพื่อมาเติมเคล็ดลับและเทคนิคจากโค้ชยูทูบเบอร์ชื่อดัง และเปลี่ยนให้ครูกลายเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพได้ในที่สุดค่ะ การเป็นยูทูบเบอร์เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายที่ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพได้ค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่เป็นครูที่มีความเคยชินกับการสอนลูกศิษย์หน้าชั้นเรียน จะเปลี่ยนให้กลายเป็นยูทูบเบอร์และให้เนื้อหาการเรียนการสอนที่ผู้ชมจะสนใจติดตามตลอดเวลาได้อย่างไร แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะคะ เพราะว่าในวันนี้ค่ะ เราได้รวบรวมโค้ชยูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองไทยมาไว้ที่นี่แล้วค่ะ
มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันกับการก้าวเดิน ถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มจะขาซ้ายขาขวาเริ่มไปก่อนได้เลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะว่าการที่เราได้มีจุดเริ่มต้นนับหนึ่งนั่นน่ะคือการที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับการที่เราได้ลงมือทำกำแพงนั้นสามารถทลายด้วยการทำบ่อยๆทำให้เกิดความเคยชิน คิดซะว่าเด็กๆกำลังดูเราอยู่ค่ะ
การขึ้นต้นคลิปวิดีโอเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องตอบโจทย์คนดูให้ได้ว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยตรงตามสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเนื้อหาในคลิปของเราเนี่ยมันตรงกับความจำเป็นในชีวิตของเขายังไง ตรงกับความอยากตรงกับความต้องการของเขายังไง แล้วเราก็เลือกจุดนั้นเอามานำเสนอในตอนต้นคลิปค่ะ คนเขาจะได้สนใจดูเนื้อหาอื่น ๆ ต่อไป การตัดต่อคลิปที่หลาย ๆ คนมองว่ายากนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเนี่ยบางทีคลิปหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาตัดต่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วผมก็เลยจะสอดแทรกความดิบๆของการทดลองนั้นจริงๆ เช่น ผมจะสอดแทรกความผิดพลาดลงไปเลย ผมจะทำให้ทุกคนดูแล้วเฮ้ย ฉันก็ยังมีความผิดพลาดเหมือนกัน คนดูเนี่ยกลับรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับเรา ผมเองคือผู้ที่ ชอบสิ่งนี้ชอบวิทยาศาสตร์ แล้วผมอยากจะหาความรู้ เรามาหาความรู้ไปด้วยกัน
ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขกับมัน เราทำแล้วเราสนุก เราก็จะทำกับมันได้เรื่อยๆครับ สิ่งสำคัญในการทำคลิปเนี่ยมันต้องมีความเป็นตัวตนของเราอยู่ เพราะถ้าเราฝืนเนี่ยเราจะฝืนได้ไม่นาน
และไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีผมอีกคนนะครับ ผมอดัมแบรดชอว์และพบกันในรายการครูฉันเป็นยูทูบเบอร์ I'll see you guys soon on My Teacher's a YouTuber.
ตอนนี้สู้ชิงก็มาอยู่ใน classroom แล้วนะคะ ซึ่งก็มีทั้งโค้ชยูทูบเบอร์แล้วก็คุณครูจากทั้ง 4 ภาคนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำไปทีละท่านนะคะ เริ่มจากโค้ชยูทูบเบอร์ของเราก่อนนะคะ ครูนกเล็กจีรพัฒน์สุกางโฮงค่ะ เจ้าของ Facebook Fanpage แล้วก็ Channel ครูนกเล็ก ที่มีผู้ตามสูงถึง 8 ล้านคนเลยนะคะ และโค้ชยูทูบเบอร์ของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ครูบีคณิตาวิทมาสิงห์ค่ะ ครูบีเป็นเจ้าของ Channel สอนตัดต่อวิดีโอง่าย by ครูบีนะคะ ซึ่งก็วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคเคล็ดลับวิธีการทำวิดีโอนะคะ โดยที่มีเพียงสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำเป็นวิดีโอที่ออกมาดูเป็นมืออาชีพได้เลยค่ะ และนอกจากโค้ชยูทูบเบอร์2ท่านของเราแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆสู้ชิงก็คือคุณครูจากทั้ง 4 ภาค 4 ท่านด้วยกันนะคะ เริ่มจากครูบุ๋มก่อนค่ะ ครูใต้นะคะ ครูแพรว แล้วก็ครูปิงปองค่ะ วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะตบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เย้
ถ้าถามว่าทำไมถึงมาเลือกอาชีพครูนะคะ ต้องย้อนไปในสมัยเด็กๆเนี่ยเราคลุกคลีมากับศิลปะตลอดเลย เราชอบที่เราได้เห็นงานศิลปะของคนอื่น แล้วก็เห็นงานศิลปะของเราเผยแพร่ไปให้คนอื่นได้เห็นนะคะ อันนี้เราก็เลยคิดว่า สักวันหนึ่งเราน่าจะไปเป็นครูศิลปะได้นะคะ
ใต้สุกัญญาสมุทรภูเก็ต นี่คือแนะนำตัวแบบนางงามค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ครูมาในบทบาทครูใต้ ชื่อนางสาวสุกัญญาสมุทรครูสอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ ที่ครูใต้เลือกมาเป็นครูภาษาไทยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนภาษาไทย ทั้งที่แบบสนุกแล้วก็ไม่สนุก ก็เลยคิดว่าภาษาไทยเองก็เป็นภาษาประจำชาติ ถ้าเราเอามาสอนวิชาที่มีความน่าเบื่อหน่ายทำให้มันมีความสนุกสนานแล้วก็นักเรียนเรียนและประสบความสำเร็จจริง ๆนะคะ ก็ถือว่าการประกอบอาชีพครูภาษาไทยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ และในยุคสมัยใหม่นะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็สามารถสอนได้ ไม่ว่าที่ไหนก็สามารถเรียนได้ แม้กระทั่งห้องนอนค่ะ
การเป็นครูนี่มันคือดีแท้ มันคือเฮ็ดให้คนคนหนึ่งนี่จากเป็นเด็กธรรมดาได้เป็นเด็กที่ดีขึ้น มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นช่วยเหลือครอบครัวได้จั่งซี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นครูอยากถ่ายทอดแบบนั้นให้เด็กน้อยต่อๆไปนะคะ
การที่นำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่หรือว่าไปสอนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่า แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเป็นการสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรม ให้ เด็กรุ่นหลัง ซึ่งจะเป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้เห็นคุณค่าและก็เป็นการสืบทอดมรดกของชาติไว้ด้วย
อันที่จริงแล้วเนี่ยคุณครูทั้ง4ท่านของเราแต่ท่านก็จะมีบุคลิกลักษณะมีความสามารถพิเศษมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งในรายการนี้เนี่ยเราก็จะช่วยกันดึงจุดเด่นของครูแต่ละท่านออกมาแต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้นนะคะสู้ชิงอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เป็นการเหมือนกับเรียกน้ำย่อยได้เห็น ความสามารถพิเศษของครูบางท่านก่อนนะคะโดยที่เราจะเริ่มกันจากครูใต้ก่อนค่ะครูใต้จะมีเพลงที่เตรียมออกมาเพื่อสำหรับการเรียนรู้ภาษาไทยให้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นเพลงในเนื้อเรื่องของหลักภาษาค่ะเพราะเป็นเนื้อเรื่องที่ต้องใช้ความจำ
อ่า
และเข้าใจนำไปใช้ให้ได้ค่ะซึ่งถ้าได้เป็นเพลงนักเรียนก็จะไปใช้
ค่ะ
เพื่อใช้สอบได้ง่ายขึ้นค่ะ
โอเค ซึ่งเดี๋ยวครูใต้จะมาร้องเพลงนี้ให้ฟัง แล้วก็โค้ชยูทูบเบอร์ของเราครูนกเล็กแล้วก็ครูบีเนี่ยจะฟังแล้วก็คอมเมนต์ให้นะคะว่าอันนี้อยู่ในวิดีโอจะเป็นยังไงมีอะไรที่ปรับปรุงหรืออะไรที่ทำได้ดีอยู่แล้ว
ได้เลยค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเค มาเลยค่ะ
บอกฉันสักคำว่าต้องจำกันอย่างไร หลักใช้ราชาศัพท์นั้นมีอยู่มากมายแบ่งชั้นห้าลำดับ ออกไปใช้ให้ถูกชั้นในพระราชวงศ์นั้นสำคัญ หนึ่งคือชั้นสูงสุดพระบาทสมเด็จจงจำไว้ข้อสองสมเด็จพระข้อสามคือเจ้าฟ้าไง สี่นั้นพระองค์เจ้าและสมเด็จพระสังฆราชข้อห้าหม่อมเจ้าจำได้ไหมประมาณนี้ค่ะ
สุดยอดตบมือให้ โอ้ยถ้าตอนเด็กๆอะเรียนภาษาไทยแล้วมีเพลงแบบนี้ให้อะคงจะจำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ครูใต้จะใช้ในการสื่อสารกับผู้ชมใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้ก็มาถึงคอมเมนต์ของครูบีแล้วก็ครูนกเล็กครูนกเล็กก่อนละกันค่ะเมื่อกี้เท่าที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นเทคนิควิธีที่จะสื่อสารถึงผู้ชมได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะ
อืม
คุณครูนี่ร้องเพราะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ครบเครื่องเลยค่ะนี่สวยด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากเลยอันนี้เพลงนี้คุณครูแต่งเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแต่งเองค่ะ
แต่งเองโหอย่างนี้แสดงว่าอาจจะแบบ
อืม
ด้วยความชอบดนตรีด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็ฟังเพลงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามดูว่านักเรียนเนี่ยชอบเพลงไหน แล้วเราก็เอามาแต่งเป็นเพลงเพื่อให้นักเรียนเอาไปใช้เรียนใช้สอบได้ค่ะ
อืม อืมนี่ถือว่าแบบว่าเก่งมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าใส่ดนตรีเข้าไปนี่แบบว่าเพราะมากเลยค่ะ
อื ม ค่ะ อืมถ้าอย่างนั้นก็เชิญกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าไม่
อืม
อ๋อ
ต้องมีอะไรเรียนแล้ว <laughs> วันนี้ขอขอบคุณที่มานะคะไม่ใช่
<laughs> แต่ว่าอย่างเรื่องของการสอนภาษาไทยอย่าง
อืม
ในเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาในการสอนเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ในเนื้อหาเราอาจจะเจาะเป็นเรื่องๆไปเพื่อให้คอนเทนต์น่ะชัดเจนขึ้นอันเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมเข้าไปอีกอะค่ะ
อืม อ่ อันนี้ได้เป็นคอมเมนต์เบื้องต้นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะไปเจาะลึกกันอีกเนาะครูบีล่ะคะมองว่านี่คือวิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากต้องใส่เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อ production เข้าไปต้องทำอะไรบ้างคะ
บีนึกภาพแบบว่าคนสวยๆเนาะอยู่ในจอแล้วก็มีแอนิเมชันตัวหนังสือนะคะที่มาช่วยทำให้เนื้อเพลงอ่ะมันชัดเจนเกี่ยวกับสาระที่เราต้องการจะสื่อมากขึ้นและพวกตัวหนังสือแอนิเมชันเนี่ยมันสามารถใช้ได้ในแอปตัดต่อซึ่งมันทำได้ง่ายๆมากแล้วเอามาผสมกับบุคลิกของเราเนื้อเพลงของเราบีว่ามันจะดีมาก
ค่ะ ก็คือถ้ามี text ขึ้นเนี่ยมันจะจับความสนใจได้ง่ายขึ้นเพราะบางทีเราฟัง
ๆใช่แล้วเราสามารถใส่แอนิเมชันใส่สีใส่ลูกเล่นได้เยอะมากค่ะ
อาใช่ ค่ะ คือแบบถ้าเราฟังเพลงเพราะๆอย่างเดียวบางครั้งเราอาจจะเผลอนึกว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่แต่หากมีแอนิเมชันมี text ต่างๆขึ้นมาก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ๆ
อันนี้เป็นคอมเมนต์จากโคชยูทูบเบอร์ทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ เอาล่ะต่อไปนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นแล้วว่าบนโต๊ะข้างหน้าเราเนี่ยไม่ได้เอามาเผื่อพวกเราหิวนะคะหรือว่าไม่ได้กำลังลดน้ำหนักกำลังจะแบบกินสลัดอะไรแบบนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นการแสดงเป็นการทดลองการทำคลิปนะคะของครูปิงปองค่ะซึ่งก็จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการแกะสลักผลไม้ครูปิงปองพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะสมมุติว่ามีกล้องวิดีโอที่กำลังอัดคลิป YouTube ของครูปิงปองอยู่จะนำเสนอยังไงดีคะ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการแกะสลักแตงกวากับแครอทนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับในครัวจะต้องมีอยู่แล้ว2อย่างนี้นะครับ เราจะทำนะครับเมนูส้มตำจากจานละหลักสิบนะครับให้เป็นหลักร้อยด้วยการเพิ่มคุณค่าให้กับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ตัวนี้คือวัตถุดิบนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็คือสิ่งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเพิ่มคุณค่าไปเดี๋ยวจะสาธิตการแกะสลักใบไม้จากแตงกวาภายในไม่กี่นาที ให้ดูนะครับ อันนี้จะขอลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับหลายคนจะบอกว่าแตงกวาเนี่ยมีหลายขั้นตอนกว่าจะได้1ใบแต่วิธีของครูปิงปองเนี่ยก็จะเน้นง่ายๆรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้หลักวิธีการวาดภาพเหมือนกับเราวาดรูปเลยนะครับวาดเป็นรูปใบไม้เลยปึ๊บ เจาะมาเป็นรูปใบไม้นะครับ ปาดตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะครับจากนั้นก็ฉลุเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ1ใบ
ว้า
สวยงามมาก
เร็วมาก
ไวมาก
ไวมากดูเหมือนแบบง่ายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสู้ชิงไปทำเนี่ย วันนี้ทั้งวันก็ไม่พอค่ะแล้วออกมาไม่สวยแบบนี้ด้วย
โอ้โหคุณนกเล็กพอกันเลย
<laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนจากส้มตำหลักสิบให้กลายเป็นหลักร้อยแล้วนะคะอันนี้ให้นึกภาพว่าเหมือนเมื่อกี้ครูปิงปองกำลังอัดคลิปวิดีโอตัวเองสอนเด็กๆในการที่จะแกะสลักผลไม้
ใช่
คราวนี้มาถึงการคอมเมนต์บ้างแล้วค่ะ จากการดูคลิปเมื่อสักครู่นี้เป็น teaser นะคะ มีคอมเมนต์อะไรที่แบบปรับปรุงได้ อะไรที่รู้สึกว่าทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เริ่มจากครูบีก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะบีชอบตอนเปิดคลิปมากเลยนะคะมันทำให้คนที่ถึงแม้เขาตอนแรกเขาจะยังไม่สนใจเรื่องแกะสลักแต่พอมาฟังแบบเนี้ยว่าเปลี่ยนมูลค่าจากส้มตำราคาธรรมดากลายเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะเขาจากคนที่ไม่สนใจแกะสลักก็จะสนใจมาดูคลิปเขาทันที
ค่ะ
ทีนี้พี่อยากจะเพิ่มเรื่องว่าถ้างานชิ้นเล็กๆเนี่ยเราอาจจะต้องระหว่างที่ตอนแรกเราพูด
อ๋อ
เห็นหน้าเราชัดๆใช่ไหมคะในจังหวะที่เราแกะสลักเราอาจจะต้องขยับกล้องเคลื่อนมาให้คนเห็นมองภาพจะตามได้ชัดขึ้นหรือถ้าเรามีมุมกล้องสักสองมุมขึ้นไปก็จะดีอะค่ะ ค่ะ
มุมหนึ่งก็จับหน้าครูปิงปองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะจับไปที่มือว่าทำอะไรอยู่
ใช่ อาใช่ๆๆค่ะ
โอเคได้ขอบคุณนะคะครูนกเล็กล่ะคะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง
ค่ะ
จากที่ดูนะคะก็อย่างที่ครูบีบอกนะคะว่าเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยโอเคน่าสนใจค่ะตอนแรกแต่ว่าอยากจะเสริมอีกนิดนึงค่ะเรื่องของการที่พูดถึงส้มตำเนื่องจากว่าส้มตำมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะมองไม่เห็นภาพ
อืม
ถ้าเกิดว่าเพิ่ม story เข้าไปอาจจะแบบเปิดตัวขึ้นมาว่าโอ้โหตอนนี้นะคะกำลังรับประทานส้มตำกันอยู่แหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเพิ่มมูลค่าส้มตำเหล่านี้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะเพิ่มเรื่องอาจจะแบบให้มันมี
อืม
story เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็พูดถึงเรื่องน้ำเสียงอาจจะมี volume ขึ้นลงเหมือนแบบภาคแล้วก็ระหว่างที่กำลังทำเนี่ยระวังเรื่อง dead air dead air หมายถึงแบบเงียบอะไรเงี้ยค่ะเวลาระหว่างที่เราทำเนี่ยเราอาจจะแบบพูดพากไปด้วยเดี๋ยวเราจะต้องแกะตรงนี้นะครับชืบชืบอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยได้แล้วครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยจะ
อื ม อ๋อ
เสริมตรงนี้ไปนิดนึงคือมันเป็นเหมือนแบบสร้างอรรถรสแล้วก็เสน่ห์ให้กับวิดีโอของเราให้ดูน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นชวนดูมากขึ้น
อืม ค่ะอุ๊ยอันนี้สู้ชิงทึ่งจริงจังมากเลยนะคะ เราได้เห็น teaser แบบแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่แบบตรงจุดมากๆ คือทั้งวิธีการเปิดคลิปทั้งการหาอะไรที่เป็นเหมือนกับอุปกรณ์เสริมเข้าฉากมาอย่างส้มตำทำให้ผู้ชมเห็นภาพมากขึ้น
ค่ะ
ถือว่าเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนให้คลิปวิดีโอที่ตอนแรกอาจจะดูนิ่งๆไปก็กลายเป็นมีสีสันขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ชอบที่บอกด้วยว่าทำไปให้อธิบายไป
ค่ะ
แต่บางทีพอเราแบบเพิ่งทำใหม่ๆ อาจจะรู้สึกว่ามันต้องเพ่งสมาธิไปที่การแกะสลักใช่ไหมคะ ถ้าพูดไปด้วยทำได้ไหมคะครูปิงปอง
ได้ครับได้
ก็อธิบายได้เนาะแต่ว่าเราจะไปฝึกกันมากกว่านี้นะคะ คราวนี้เนี่ยสู้ชิงมีคำถามจะถามเป็นแบบภาพกว้างๆของการทำคลิปวิดีโอให้กับทั้งครูบีแล้วก็ครูนกเล็กนะคะถามครูนกเล็กก่อนเลยค่ะว่าการทำคลิปวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ยนอกเหนือจากคอนเทนต์ที่เราทำสิ่งสำคัญก็คือภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารมีเทคนิคให้กับครูทั้ง4ท่านยังไงบ้างคะว่าภาษาที่เราจะใช้สื่อสารกับผู้ชมเนี่ยเราควรจะมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้างหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้การสื่อสารของเรามันสมบูรณ์แบบมากที่สุด
เรื่องของการสื่อสารเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าคอนเทนต์ที่เรานำเสนอไปเนี่ยเป็นเหมาะกับเด็กเด็กในวัยไหน
ค่ะ
หรือว่าจะให้มองมุมกว้างๆอย่างถ้าเป็นเด็กเล็กเราก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของคำพูดแล้วก็ภาษาเนี่ยให้ดูเด็กลงแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องไปพูดภาษาการ์ตูนหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าให้มันมี volume ของน้ำเสียงเนี่ยให้รู้สึกว่าเด็กดูแล้วสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่า part ขึ้นมาเป็นวัยที่เป็นแบบวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นภาษาใกล้เคียงกับที่เขาแบบว่าพูดสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณนกเล็กอยากจะลอง
อืม
sample ให้สู้ชิงดูสักหน่อยไหมคะว่าอันนี้เป็นภาษาสำหรับเด็กนะอันนี้เป็นภาษาสำหรับคนที่แบบว่ามีอายุขึ้นมาหน่อยนะยังไงแตกต่างกันยังไงดีคะ
อย่างเช่น
อ่ะสมมุติเป็นแกะสลัก
สมมติว่าจะนำเสนอสมมติว่าจะนำเสนอที่ว่า ถ้าเป็นเด็กประถมใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห เด็กๆดูสิคะนี่ เรียกว่าอะไรเอ่ยนี่ รู้จักไหมนี่อันนี้เป็น รู้ไหมว่าคุณนุเล่นนะทำมาจากอะไรแตงกวาไงคะเด็กๆเคยรับประทานแตงกวากันหรือเปล่าคะ แหมอร่อยละสิวันนี้ครูนกเล็กไม่ได้มาชวนทานแตงกวาค่ะแต่จะมาชวนแกะสลักเป็นใบไม้แบบนี้ค่ะเด็กๆอยากทำแล้วใช่ไหมคะงั้นไปเตรียมอุปกรณ์ทำพร้อมกับครูนกเล็กเลยค่ะ
เย
ประมาณอย่างนี้ค่ะ
้ <laughs> อันนี้เป็นของเด็กเล็กๆอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเด็กเล็กแต่ถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อย อาจจะมี story แบบว่าถ้าเด็ก เราต้องดูว่าเด็กช่วงนั้นน่ะเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรถ้าเป็นซีรีส์มาแล้วก็อาจจะเลียนแบบซีรีส์ขึ้นมานิดนึงมีบทบาทสมมุตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ค่ะ
โอ้บ้าจริงเลยอ่ะดูสิใครนะ ช่าง มามอบใบไม้ นี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีภาษาวัยรุ่นเข้ามาให้มันแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
ดูเหมือน <laughs> คิดว่าเหมือนเราเพ้อเจ้อเนาะแต่ว่าเราก็ใส่ความเป็น acting เข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เข้าวัยรุ่นหรือว่าอาจจะเป็นวัยรุ่นเก๋ๆที่แบบว่า
อ๋อ
นี่คือแตงกวา นี่คือแครอท เอ๊ะมันคืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอด
ประมาณแบบ <laughs> แล้วแต่ว่าวัยรุ่นเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในพื้นฐานของความเป็นครูเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในบทบาทของความเป็นครูเนี่ยคืออะไร
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเราอยากให้เด็กสนุก เราก็สนุกด้วยมันคือ inner ที่จากภายในสู่ภายนอกออกไปถ้าเราไม่สนุกคนดูก็คงไม่สนุกกับเราด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะโอ้โห สามารถที่จะพลิกบทบาทจากผู้ชมเป็นเด็กแล้วก็เป็นแบบผู้ชมเป็นคนที่อายุมากขึ้นแล้วก็มีความแตกต่างกันในการนำเสนอซึ่งจะจับความสนใจของกลุ่มผู้ชมที่เราต้องการได้เลยนะคะนี่เป็นคอมเมนต์ที่เดี๋ยวจะต้องมีการนำไปพัฒนาในคลิปวิดีโอของเราต่อไปเรื่อยๆเนาะคราวนี้มาที่ครูบีบ้างค่ะ
ค่ะ
โดยทั่วๆไปแล้วครูบีรู้สึกว่า ยูทูบเบอร์เวลาที่เขาตัดต่อวิดีโอเนี่ย ข้อผิดพลาดทางเทคนิคที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดคืออะไรแล้วก็ทำยังไงให้สามารถที่จะแก้ข้อบกพร่องนั้นได้บ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนมือใหม่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเวลาอัดคลิปแล้วจะพูดผิดเยอะ
อืม
ไปหวังว่าเดี๋ยวเราค่อยไปตัดต่อทีหลังแล้วพอตัดต่อทีหลังมันก็จะยากเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวกันมาตั้งแต่แรกแล้วสุดท้ายก็จะเหนื่อยแล้วก็จะเลิกกันไปมันก็จะอยู่วงจรอยู่ประมาณนี้ค่ะทีนี้วิธีพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่ควรจะเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะรู้ตั้งแต่ว่าก่อนที่จะมาทำคอนเทนต์เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อนบ้างก่อนที่จะกดถ่าย
ค่ะ
ถ้าเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเราพูดตามสิ่งที่เราต้องการจะพูดจริงๆแล้วการตัดต่อมันก็จะง่ายนิดเดียวค่ะ
ค่ะ อืคือบางคนดูคลิปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าโหคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาไม่น่าจะเตรียมตัวอะไรมาดูเขาเป็นธรรมชาติเหมือนเขามานั่งหน้ากล้องแล้วก็พูดเลยแต่อันที่จริงอ่ะคลิปที่ดูเป็นมืออาชีพคือคลิปที่เตรียมมาเป็นอย่างดีแต่พออยู่หน้ากล้องทุกอย่างกลับดูเป็นธรรมชาติมากตัดต่อก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะแปลว่าต้องเตรียมตัวหลังบ้านมาจนถึงกระบวนการขั้นตอนก่อนจะกดถ่ายวิดีโอเลย
อา ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค อ่ะสู้ชิงถามคนเดียวหลายคำถามแล้ว ตอนนี้อยากจะเปิดฟลอร์ให้กับคุณครูถามกันบ้างนะคะ ครูบุ๋มมีคำถามอะไรจะถามไหมคะ
ก็ถ้าเป็นปกติแล้วที่เวลาเราสอนในห้องเนี่ย คือ ครูสอนประถม
ค่ะ
สอนเด็กประถมเวลาเข้าไปก็จะแบบว่า ออกแนวเฮฮานิดนึงคือเราก็ลดวัยของเราให้เท่ากับเขาเด็กประมาณ10ขวบ11ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือก็เล่นอะไรกับเขาแบบปกติเพราะว่าทั้งวันเนี่ยเขาเรียนวิชาการมาหนักมากแล้วค่ะเราก็จะสอนเขาแบบเหมือนเพื่อนสอนน้องเอ้ยเพื่อนสอนเพื่อนหรือว่าพี่สอนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากถามว่าถ้าสมมุติเราไปทำเป็นช่อง YouTube จริงๆแล้วเนี่ย เราใช้ character แบบนั้นอะเข้าไปได้ไหมมันจะดูแบบว่า ดูเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมาะสมไหม
อ
บุคืลิกหรือว่า
ม
คำพูดคำจาที่แบบว่าเรา อย่างคำพูดบางคำอย่างเงี้ยเด็กวัยเนี้ยชอบแต่ว่าถ้าไปออกสื่อแล้วอะมันจะผิดไหมมันจะแบบเสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เล่นได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
เป็นตัวของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
ประมาณนั้นใช่
น่าจะเป็นคำถามสำหรับครูนกเล็กนะคะ
ความจริงแล้วครูบุ๋มเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะเราอยู่ในหน้าชั้นเรียนแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นในหน้ากล้องเลยค่ะคือเป็นกันทุกคนในช่วงแรกๆที่เราทำวิดีโอหรือว่าเราถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะรู้สึกเกรงโดยทันทีเวลาเรากดอัดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราจะแก้ได้จากการทำบ่อยๆ ลงมือทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คิดซะว่าเด็กเนี่ยเขากำลังดูเราแค่ผ่านกล้อง หรือคิดว่ากล้องเนี่ยก็คือนักเรียนของเราเนี่ยแหละ ใส่ความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็ความสนุกสนาน ส่วนเรื่องคำพูดหรือภาษาอะไรเงี้ย คิดว่าในความเป็นครูเนี่ยจะระมัดระวังอยู่แล้ว เรื่องภาษาเนี่ยแค่ระมัดระวังเรื่องคำหยาบคายหรือคำที่ภาษาเด็กเข้าใจยากๆ ถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ปรับภาษาให้ เด็กเนี่ยสามารถที่จะโอ้ต้องไปหยิบอันนี้ผสมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องแบบเป็นภาษาวิชาการโดยเป็นทางการมากก็ได้ เพราะมันคือการสื่อสารทางพูด
คือพอปกติแล้วเวลาอยู่หน้าชั้นเรียนเราจะเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะแต่พอเวลาที่เรารู้สึกว่าออกสื่อก็จะมีความแบบต้องสวมบทบาทว่าสวัสดีค่ะนักเรียน <laughs> ซึ่งแบบยิ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยยิ่งจะจับความสนใจของผู้ชมยากเนาะเพราะว่าเด็กๆก็ดูผ่านทางหน้าจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวของตัวเองได้เป็นธรรมชาติได้มากที่สุดเลย โอเคค่ะอีกคำถามหนึ่งมาจากครูแพรวนะคะครูแพรวจะถามคำถามอะไรดีคะ
ขอถามครูบีแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่การใช้โทรศัพท์มือถือตัดต่อนะคะครูบีว่าเราสามารถมีแอปพลิเคชันอะไรที่จะใช้ตัดต่อได้ในมือถือเครื่องคุณครูทุกคนมีก็ใช้ได้เลยแบบเป็นการเริ่มต้นนะคะอยากให้ครูบีช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆมีแอปหนึ่งที่เป็นความตั้งใจของทางแอปเนี่ยเขาตั้งใจทำมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นยูทูบเบอร์โดยเฉพาะเลยเขาจะรู้เลยว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยต้องการเพลงที่ปลอดลิขสิทธิ์ใช่ไหมต้องการข้อความที่มีฟอนต์สวยๆต้องการสติกเกอร์แอนิเมชันในแอปนี้เนี่ยเขาจัดเตรียมทุกอย่างให้เราอยู่ในแอปเดียวก็คือทำได้เลยชื่อแอปว่า KineMaster นะคะใช้แอปนี้เนี่ยสามารถทำจบในแอปเดียวได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรจากทางอื่นมาตัดต่อแล้วถ้าเกิดเราทำคล่องๆเนี่ยเผลอๆมันง่ายกว่าใช้เวลาน้อยกว่าในคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำไปค่ะ
พูดถึงความสำคัญของภาพแล้วนะคะ เสียงก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะในการทำ production ตัดต่อคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะคะ วันนี้สู้ชิงก็เตรียมอุปกรณ์มาให้กับคุณครูทุกท่านแล้ว ซึ่งสิ่งนี้ก็คือ grip ที่สามารถแปลงกายเป็น tripod ได้นะคะ แล้วก็ไมโครโฟนด้วย ใช้งานยังไงดีคะครูบีกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า
จริงๆแล้วตัวขาตั้งกล้องหรือตัว tripod ตรงนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะหลายๆคนเวลาเริ่มต้นถ่ายคลิปเนี่ยก็จะถือถ่ายอย่างนี้เนาะแต่เราลืมไปว่าเวลาเราขยับตัวเนี่ยทุกครั้งเนี่ยกล้องก็จะสั่น พร้อมไปกับจังหวะที่เราเอียงตัวตลอดเลยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี้จึงสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
นะคะ เวลาใช้ก็ หนีบโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะคะส่วนใหญ่เวลาเราลงคลิปใน YouTube เนี่ยเราจะถ่ายเป็นแนวนอนเพราะว่าคนจะดูคลิปยาวๆเขาจะได้เห็นภาพกว้างๆดูไม่อึดอัดตามากแล้วก็สามารถใส่รายละเอียดได้เพราะฉะนั้น เราจะวางลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้พื้นที่ในการ
คิดว่าจะถ่ายด้วย
พร้อมเข้ากล้องตลอดเวลา
คิดว่า สาธิตถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราจะถ่ายนะคะ ก็พยายามอย่าตั้งต่ำให้มันเป็นมุมเสยมาก หรือว่ากดจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
คนดูจะดูอึดอัด ไม่ว่าจะหงายเกินไปหรือกดเกินไปใช่ใช่
แล้วมันก็จะเห็นเหนียงเราด้วยนะคะอันนี้ไม่ดีนะคะ
ถ้าเกิดว่าขาเราสั้นขนาดนี้เราก็คงต้องหาโต๊ะอะไรที่สูงนิดนึงให้มันอยู่ระดับเดียวกับเราหน่อยนะคะแต่ถ้าใครสามารถซื้ออันนี้ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
แต่มันสามารถปรับขึ้นสูงได้ตามระดับความสูงของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกกว่าหน่อย อันนี้ก็อาจจะต้องไปหาโต๊ะหาอะไรวางนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนไมโครโฟนค่ะ อันนี้ไมโครโฟน
ช่วยถือค่ะช่วยถือ
ขอบคุณค่ะคุณนุช ไมโครโฟนสายยาวๆเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องการอยากจะให้คนเห็นมุมกว้างเนาะ บางทีเราทำแกะสลักอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัวเราก็จะอยู่ห่างกล้องเยอะเลย
อืม
ไมโครโฟนที่สายยาวๆเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ราคารู้สึกว่าราคา200กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
รวมชุดนี้ก็300กว่าบาทเท่านั้นเองก็สามารถเริ่มต้นถ่ายคลิปวิดีโอได้แล้วค่ะ
อืม ค่ะสายยาวขนาดที่ถ่ายหน้าบ้านไปอยู่หลังบ้านก็ได้นะคะยาวขนาดนี้
อันนั้นก็จะยาวไปนะคะ
เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นราคาไม่แพงนะคะอันนี้ให้สำหรับคุณครูทุกท่านค่ะได้ไปเริ่มต้นทำ production ที่จะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะมีภาพแล้วก็เสียงที่ดีขึ้นค่ะนี่ เอาละค่ะหลังจากนี้ไปนะคะเราก็จะได้มาเรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคในการที่จะทำวิดีโอบน YouTube ให้เป็นมืออาชีพได้มากขึ้นเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะคะแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของครูฉันเป็นยูทูบเบอร์แล้วขอขอบคุณทั้งโค้ชแล้วก็คุณครูทั้ง4ท่านที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าครูนกเล็กจะยังอยู่กับเรานะคะจะมาแชร์เทคนิควิธีการสื่อสารและก็การทำคลิปวิดีโอที่น่าชมให้กับพวกเราต่อนะคะพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลา 8:30 น.ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บอกฉันสักคำว่าต้องจำกันอย่างไร หลักใช้ราชาศัพท์นั้นมีอยู่มากมาย ถ้าเราทำให้วิชาประจำชาติของเราให้มีความน่าสนใจแล้วก็นักเรียนรักได้ จะถือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตในการประกอบวิชาชีพครูนะคะ
นักเรียนคิดว่าตัว K ตัวเนี้ยเมื่อแปลงร่างมาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร มีให้เลือกระหว่างคอควายกับกอไก่
เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ตายตัวว่าอ๋อทำไปแล้วเนี่ยอุ๊ยแบบนี้มันมีผิดนะหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่มันจะได้มาคือความรู้ที่เราได้ลงมือทำเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปเพราะฉะนั้นก้าวแรกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคือลงมือทำเลยค่ะครูนกเล็กเนี่ยไม่ได้จบเอกภาษาไทยมาแต่ครูนกเล็กเนี่ยสามารถ apply ในสาขาวิชาชีพที่ตัวเองเนี่ยจบมาเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้